สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ก็ได้กะเพราเครื่องในไก่นะครับ กะเพราเครื่องในไก่ยั่วๆเลยนะครับผม กินข้าวด้วยกันทุกคนมานะ อาหารเช้า นะครับ ผมอาจจะสงสัยว่าทำไมพวกอูกินแต่ผัดกะเพรานะครับนะ เพราะอย่างอื่นมันเป็นจืดๆนะครับที่เขาทำมานะครับนะ พวกผัดจืดพวกผัดบวบเอ้ยนะครับ แกงที่เขาใส่พริกน้อยนะทุกคนนะครับนะ เป็นคนที่ชอบอาหารรสจัดนะครับ
คันสองคัน สองครับ กระบะให้ลงจอดใช้ได้ดีนะครับเขามาซ่อมสุขภัณฑ์นะ ไม่ใช่ visitor นะ ให้จอดข้างล่างเลย แปด
อร่อยอร่อยนะครับนะ มีกุนเชียงด้วย ปลาลูกโดด วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะทุกคนนะครับ วันศุกร์ ก็ขอส่งกำลังใจนะวันศุกร์ด้วยกันนะครับผม ขอให้ทุกคนทำงานอย่างราบรื่น ทำงานมีความสุขนะครับ ทำแล้วแต่นะครับ ถ้าทำแล้วไม่มีความสุข ถ้าทำแล้วไม่มีความสุขก็อย่าทำนะครับนะ แล้วต้องมีความสุขด้วยนะครับ ค่อยทำ โอเคครับ ก็เป็นอย่างไรนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับผม